แมตช์ที่ทุกคนรอคอยนะคะ วันนี้การแข่งขันระหว่างทัพสาวไทยเจอกับทัพสาวจีนค่ะหกคนแรกของสาวไทยนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้เป็นไปตามที่แฟนๆวอลเลย์บอลคาดหวังว่าอยากจะเห็นเพียวอัจฉราพรคงยศลงเป็นตัวหลักนะคะ แต่หกคนแรกก็ยังเป็นคนเดิมๆค่ะ นั่นก็คือชัชชุอรโมกศรีค่ะบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ หัตถยาบำรุงสุขค่ะ ทัดดาวนึกแจ้ง เซตเตอร์ณัฐนิชาใจแสนนะคะ และลิเบโร่ของเราค่ะปิยนุชแป้นน้อย รวมไปถึงมีวิภาวีสีทองด้วยนะคะทางฝั่งจีนส่งตัวหลักเลยค่ะ จูถิงลงมาแข่งกับทีมชาติไทยของเราเลยค่ะ ไม่ยอมแพ้เพราะเมื่อวานจีนแพ้ญี่ปุ่นไปแล้ว วันนี้ไม่แพ้ให้ไทยแน่นอน วันนี้นะคะเราเห็นชัดเลยตั้งแต่ต้นเซตก็คือสาวจีนเนี่ยเน้นเสิร์ฟตัดเกมรุกของเราไปทางท้ายคอร์ตนะเพื่อให้สาวไทยรับยาก รวมไปถึงเกมรุกของเขาด้วย เหมือนกันเลย ไม่ได้ตีแบบว่าให้ลงแบบฉีกขนาดนั้นนะคะ เน้นวางไปท้ายคอร์ตเราก็งงไปเลยค่ะ คิดว่าบางทีบางลูกมันจะออกกลับไม่ออก คือสาวไทยก็เล่นดีนะคะ ในช่วงต้นเซตแต่ว่ามันก็ถูกสกัดกั้นจากบล็อกของจีนพอสมควรทำให้อ่ะคะแนนของจีนเขาก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมเลยนะคะ คนที่ถูกเสิร์ฟจี้ของทัพสาวไทยก็เป็นคนเดียวคนเดิมนั่นก็คือชัชชุอรโมกศรีสถิติเกมรับต้องเข้าแล้วนะ วันนี้ถ้าถามว่าต้นเซตกำแพงเมืองจีนเอ่อมีผลต่อไทยมากไหมแอนมองว่าสาวไทยวันนี้ตีฉลาดมากๆนะคะ พยายามตีอัดบล็อกไปเลยแล้วให้จีน block out หลายลูกมาก มาในช่วงกลางเซตนะคะ คะแนนของจีนก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนำห่างเราไปประมาณ สิบหกต่อ สิบสอง คือโค้ชยาก็เหมือนพูดประมาณว่าเล่นกับจีนอ่ะคือก็เสี่ยงไปเลยคือเสี่ยงตีไปเลยทุกคน ขอแน่ๆบอลแรกต้องเข้า แล้วก็เสี่ยงตีเสี่ยงอัดไปเลย ที่แน่ๆถ้าเขาเป็นฝ่ายรุก การรับบอลจากจีนต้องเป๊ะจริงๆนะคะ แดนหลังโซนหลังของเราต้องรอเลยอะวันนี้บอลที่สวยๆของไทย แอดมองว่า middle block ของเรายังทำงานได้สวยมากบอลสวยมาก วันนี้ middle block แทบไม่ผิดพลาดเลยนะหมายถึงการขึ้นตีบอลเร็วนะคะ ของทัดดาวแล้วก็ของหัตถยาหูสวยแบบฝังอะคะแนนเท่ากันค่ะทุกคนไทยตีตื้นขึ้นมาได้ด้วยความพยายามด้วยบอลแรกด้วยการเสิร์ฟเอสสิบเจ็ดเท่ากันจีนขอเวลานอกทันทีนะคะทุกคน oh my god แล้ววันนี้นะคะบอลแก้ของไทยก็เยอะนะ แต่พูดเลยว่าเจ้าแม่บอลแก้ของไทยในแมตช์จีน น่าจะเป็นบีบีวิชากกรำนะคะทุกคน สุดท้ายค่ะ เซตแรกนะ จีนเอาชนะเราด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม เอาตรงนะ แต้มต่อแต้ม เกมสนุกมากๆ ไทยเลือดนักสู้จริงๆ พอจีนบุกมาเราก็แค่รองบอลเขาไม่ได้ เท่านั้นเลยค่ะ แต่ถ้าเราสวนเขาก็รองบอลไม่ได้ มันอยู่ที่ข้อผิดพลาดบางจุดเล็กๆ น้อยๆเลยที่ใครจะทำแต้มเหนือใครไปแบบสองคะแนนอะทุกคนนึกออกปะคือ นิดเดียวค่ะสนุกเซตที่สองไปท้ายเซตแรกโค้ชก็ส่งอัชราพรลงมาเลยนะคะต่อกันด้วยเซตที่สองเลยเพียวก็ได้ลงเป็นตัวจริงเซตที่สองในช่วงต้นเซตคะแนนก็ยังสูสีนะคะไม่ได้ห่างกันมากสาวไทยก็ตามอยู่ประมาณหนึ่งคะแนนเท่านั้นแต่นับถือบอลแรกของจีนเลยนะคะบอลแรกดีมากคือตรงๆนะทุกคนเกมบุกเขาก็ดีเขาตบก็เป็นแต้มในสกอร์เดียวจบลูกเดียวเราก็จบลูกเดียวแต่เราอาจจะเหนื่อยหน่อยในลูกเดียวนึกออกไหมดังนั้นอ่ะไอจุดที่เราเหนื่อยหน่อยอ่ะมันก็ต้องวัดกันว่าเราจะลองบอลขึ้นมาได้ไหมเราจะเป็นบอลแก้ไหมหรือเราจะอะไรยังไงไหมคือเออก็ไม่ได้แย่นี่หว่าสำหรับการแข่งขันกับจีนวันนี้นะมันก็มีช่วงที่เราคะแนนนำจีนอยู่ตลอดนะคะเซตที่สองเราก็พยายามเล่นขึ้นมาจนคะแนนนำแต่ก็นำแบบอ่ะนำแค่หนึ่งแต้มสักพักนะคะสาวจีนก็คะแนนไหลไปเรื่อยๆเลยทุกคนคือคะแนนไปถึงยี่สิบนะคะสาวไทยก็พยายามตามค่ะอยู่ประมาณสิบหก
แต่
สิบเจ็ดเซตที่สองก็ไม่มีอะไรจะเสียค่ะก็โค้ชยาก็ส่งน้องเนยกนกพรแสงทองลงมาเซตเลยนะคะในช่วงคะแนนที่จีนอยู่ที่ยี่สิบสามแล้วสุดท้ายค่ะจีนก็เอาชนะไทยในเซตที่สองด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดนะคะ เออบอลแรกของไทยก็ยังไม่ดีนะจีนเสิร์ฟตัดเกมรุกไทยได้ดีจริงๆทำให้การเล่นบอลผสมบอลสูตรของไทยที่มันควรจะเห็นเยอะๆนะคะก็แทบจะน้อยไปหน่อย
ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ
และกำแพงเมืองจีนแบบนี้สาวไทยก็อ่ะตีอัดบล็อกเข้าไปไปต่อกันเซตที่สามค่ะทุกคนเซตที่สามช่วงต้นเซตก็เหมือนกันค่ะเหมือนเดิมเลยคือคะแนนค่อนข้างสูสีสาวไทยก็ตามจีนอยู่ประมาณหนึ่งคะแนนสองคะแนนเท่านั้นก็คือไทยเล่นทุกทางเลยค่ะทุกคนคือพยายามขุดบอลให้ได้มากที่สุดเพราะเกมบุกของจีนก็ยังเหนือจริงๆคือตีลูกเดียวขึ้นปุ๊บก็คือได้แต้มไวมากต่างจากไทยเนี่ยต้องพยายามรับบอลของจีนให้ได้แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆที่ไทยจะรับเกมบุกของจีนได้นะคะมันก็ทำให้โอกาสที่เราจะทำเกมรุกโต้กับเขาอะยากเซตที่สามนี้โค้ชก็ได้ส่งโมเมธนชาลงไปนะคะทุกคนส่งสาวสายวักลงไปแฟนๆวอลเลย์บอลอาจจะมองว่าส่งช้าไปหรือเปล่าแทนที่จะส่งตั้งแต่เซตหนึ่งเซตสองนะโมเมลงมาก็ทำผลงานได้ดีนะคะด้วยความที่โมเมเขาไฟลุกในตัวตลอดเวลาอยู่แล้วอะแฟนๆอาจจะมองว่า middle block ของเราไม่ค่อยทำงานในแมตช์จีนเลยนะคะโอ้โหก็เล่นได้แค่บอลเร็วค่ะเพราะว่าจีนเขาตีเหนือบล็อกเราแทบจะทุกลูกเลยคะแนนของจีนก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วนะคะไปจนถึงกลางเซตสิบห้าต่อเก้าต้องบอกว่าเขาตี เขาก็แทบได้แต้มหมดเลยนะคะคือเราอาจจะรองบอลเขาไม่ได้เท่านั้นเลยทำให้เขาก็รุกเกมก็คือเป็นแต้มหมด
แต่ก็ถือว่าสู้สุดมันแล้วก็ทำเอาจีนแบบเหงื่อท่วมเลยนะ
เซตสามนี้จีนก็ชนะเราค่ะด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบแปดจีนชนะเราสามเซตรวดนะคะสกอร์ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบ สิบห้า สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้า สิบแปด วันนี้ถือว่าสู้กันสุดมันมันจริงๆทุกคนไม่เสียดายไม่เสียใจนะคะอาจจะมีนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วว่าอ่ะเขาก็มาเหนือเราในทุกๆ skill อยู่แล้วคะแนนเราก็ถูกหักลบนิดนึงประมาณลบสี่คะแนนนะคะอ่ะใครได้ดูบ้างจีนแข่งกับไทยเป็นอย่างไรบ้างวันนี้สาวไทยฟอร์มมาดีไหมที่จริงนะทุกคนมันเหมือนเกือบจะชนะแบบเกือบและอีกนิดอีกนิดอีกนิดจริงๆแต่มันก็มาผิดพลาดตรงที่เราอาจจะรองเกมบุกของเขาแทบจะไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาบุกปุ๊บเขาก็ได้แต้มเลยอ่ะเราสู่กันฟังเลยค่ะเราความรู้สึกของทุกคนหน่อยถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสี่ วันพรุ่งนี้ค่ะวันที่สองมิถุนายนไทยจะเจอกับบราซิลเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงตรงค่ะ